สวัสดีค่ะ พี่มิวค่ะ
มุกค่ะ
วันนี้นะคะพี่หมิวกับน้องมุกนะคะจะมาเล่นเกมปิดตาวาดรูปในเวลาสามนาที
สามนาที
กติกาก็คือนะคะให้ปิดตานะคะแล้วก็วาดรูปในเวลาเวลาสามนาทีนะคะจะให้คุณแม่จับเวลาใช่ไหมคะน้องมุก
ใช่
แล้วอุปกรณ์ที่พี่หมิวกับน้องมุกนะคะเตรียมมาก็คือดินสอใช่ไหม
Okay.
ดินสอหนึ่งแท่ง
นี่ แล้วก็จะเป็นยางลบหนึ่งก้อนแต่ว่าถ้าใครไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะเราปิดตาแล้วก็จะเป็นกระดาษนี
ยางลบหนึ่งอัน อันนี้จะเป็นสี
่ ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นกันเลยไหมคะน้องมุก
ชา
โอเคจะให้คุณแม่เป็นคนนำนะคะ
ได้ค่ะอ่ะ
แล้วปิดตากันน้องมุก
ปิดตาเลยค่ะ
หนึ่งสอง
เดี๋ยวคุณแม่จะเตรียมจับเวลานะคะ พอคุณแม่บอกว่า สาม สอง หนึ่ง เริ่มแล้วก็เริ่มเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค คุณแม่ก็จับเวลาแล้วนะคะ นี่ นี่นะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ พี่หมิวพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
พี่หมิวขยับผ้าดีๆ แม่เห็นนะว่าพี่หมิวแอบดู น้องมุกเห็นหรือเปล่าลูก
ไม่เห็นอะไรเลยค่ะเห็นแต่
อันนี้เลขอะไร
เลขอะไรลูก
กระเทียมค่ะ
เลขอะไร ที่พี่หมิวชี้ชูขึ้นมาเลขอะไรลูก
หนึ่งค่ะ
นั่นไง แน่เลย
ไม่เห็น
อ่ะไม่เห็นไม่เห็นน้องมุกใครลูก
อ่ะเลขอะไรเลขอะไร ยี่สิบ
อ่ะโอเค อ่ะไม่เห็นนะคะ ถ้างั้นพร้อมแล้วนะคะ คุณแม่จะจับเวลาแล้วนะ เอาหรือยัง
เอาเลยค่ะ
เอาแล้วค่ะ
สาม สอง หนึ่ง เริ่ม วาดให้สวยๆนะ อ้าว อ้าว ดูสิ
อะไรนะ ตรงไหนวะเนี่ย
เอาวาดเลยค่ะเร็วๆ เดี๋ยวเวลาหมดนะ
ไหนวะ
เอาน้องมุกระบายสีแล้วนะคะลูก ระบายสีแล้วนะ
สีไหนเนี่ย
พี่หมิว น้องมุกระบายสีแล้วนะคะ อ่ะเร็ว เวลาผ่านไป
สีสี
เวลาผ่านไป หนึ่งนาทีนะคะ ตอนนี้
จะสวยไหมเนี่ย
อ่ะเร็วเร็วเร็ว อ่ะเร็วเร็วค่ะ โอ้โห สวยมากเลยอ่ะ อ่ะเร็วเร็ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารูปของพี่หมิวกับน้องมุกใครจะสวยกว่ากันนะคะอ่ะเร็วเร็วเร็วอ่ะเร็วเร็วเร็ว อ่ะเร็วเร็วเร็ว เวลาเหลืออีกหนึ่งนาทีกว่าๆนะคะ
เราจะเขียนชื่อมา ค่ะ ชื่อไม่รู้นะคะจะสวยหรือเปล่า
อะเร็วน้องมุกระบายสีแล้วเร็วๆโอ้โหมี น้องมุกก็มีการเขียนชื่อด้วยนะคะ โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ ผลงานของพี่หมิวนะคะอันนี้ อ่าเดี๋ยวคุณแม่จะโชว์ผลงานของน้องมุกบ้างนะคะ โอ้โหเขียนชื่อด้วย เอาเร็ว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 
ใส่ได้ ใส่สีทำไมเนี่ย
มาดูกันนะคะว่าพี่หมิวกับน้องมุกใครจะวาดรูปสวยกว่ากัน
น้องทำสีหก
เร็วเร็วเร็วเวลาเหลืออีกหนึ่งนาทีนะคะ เร็วเร็วเร็ว เอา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 ห้ามแอบดูนะ ใครแอบดูถือว่าฟาวนะคะ เร็วพี่หมิวเร็ววาดรูปเร็ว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  น้องมุก เวลาเหลืออีกสี่สิบสองสี่สิบเอ็ด สามสิบเก้าค่ะ
อันนี้มีแท่งเดียวใช่ไหม
สามสิบหก สามสิบห้าสามสิบสี่สามสิบสาม สามสิบสอง เร็วเร็วเร็ว
สองร้อย
เร็วเร็วเร็ว
เราจะแอบด้วย
ยี่สิบหกแล้วนะคะ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสิบเก้าสิบแปด สิบเจ็ด สิบหกสิบห้าสิบสี่
สีอ่ะ ไม่สีหาย
สิบสาม สิบสอง ตอนนี้โต๊ะเต๊ะกระจายไปหมดแล้วนะคะ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หมดเวลาหยุดค่ะอย่าเพิ่งเปิดตาค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะนี่คุณแม่ให้ดูเวลานะคะว่าหมดแล้วเนาะ
พี่ผิวมองไม่เห็นอ่ะให้ดูเวลา
Okay.
หมดเวลาแล้วอ่า
แล้วมุกก็จะกระจายสีหมดเลยปะเนี่ย
อ่าเดี๋ยวคุณแม่จะถามนะคะว่า ทั้งสองคนวาดรูปอะไรกันนะคะอ่าชูชูชูยังไม่ต้องเปิดตาชูขึ้นมาด้านหน้า อ่า น้องมุกปิดด้านแล้วลูกอ่ะสลับโอเค พี่หมิววาดรูปอะไรคะลูก
ต้องใช่ค่ะ
ต้นไม้โอเคเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวแม่จะถามน้องมุกก่อนน้องมุกวาดรูปอะไรคะ
ปราสาทค่ะ
ปลา อ่าวางวางกระดาษไว้บนโต๊ะค่ะ
เปิดได้ยังอ่ะ
อ่าเปิดตาค่ะ ต้นไม้นะคะของพี่หมิวพี่หมิววาดต้นไม้อะไรคะลูก
ต้นไม้ ต้นไม้อะไรไม่รู้
เอออันนี้มัน
ต้นไม้มี มีส้มค่ะ
อ๋อแต่มันก็มีต้นไม้เหมือนกันนะอย่าว่าไปนะไหนชี้ต้นไม้เพื่อนดูดิ นี่นะคะต้นไม้ของพี่หมิวสวยมาก
มีนี้ด้วยอ่ะ
โอเคอ่ะไหนน้องมุกน้องมุกไหนรูปอะไรลูก น้องมุกวาดรูปอะไรนะตะกี้นะที่บอกแม่
ดูดิ
ราชศาสตร์
ปราสาทนะคะของน้องมุกโอเค
สวยมาก
คือสีก็จะกระจาย
สีกระจัดกระจายหมดเลย
น้องมุกเป็นคนทำเอง
นี่นะคะก็คือผลงานของพี่หมิวกับน้องมุกค่ะ นี่นะคะ เพื่อนๆก็ลองตัดสินกันดูนะคะ ว่าคนไหนสวยกว่ากันใช่ไหมน้องมุก
ใช่
เพื่อนๆก็ลองเล่นกันได้นะคะ
ใช่
สำหรับวันนี้นะคะ พี่หมิวกับน้องมุกขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย